เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ mixzen Channel วันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า I am Part Time Worker ครับ เราเป็นพนักงานชั่วคราวครับ โอเคครับ มีคนขอเกมนี้มา ผมไปดูมาละ เกมนี้แม่งปั่นชิบหายเลย แต่ว่ามันจะปั่นขนาดไหน เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันครับป่ะ มี prologue ด้วย เอาดิ ไหนดูสิ ฉันชื่ออิปสึ ฉันก็แค่คนธรรมดาทั่วไป ฉันเพิ่งได้ย้ายมาที่เมืองอิชิเกคิ ได้ยินมาว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยนะ และชาวบ้านหลายคนก็ไม่ค่อยมาเจอหน้ากันประมาณนั้นมั้งครับ ไม่ค่อยแบบออกมาสุงสิงกันน่ะ เออ ใช่เปล่านะ <laughs> วันนี้เป็นวันแรกที่ฉันจะมาทำงานพาร์ทไทม์นะ ตอนนี้ฉันต้องไปแล้ว ฉันจะไปสายไม่ได้ ที่ทำงานของฉันอยู่เลยใจกลางเมืองไปนิดหน่อยโอ้ย เดินเอางี้เลยเหรอ WSD ชิปวิ่ง โอ้โหสักครู่นะทุกคน ผมขอไปปิด motion blur ก่อน <laughs> ผมไม่ชอบ motion blur โอเค ไม่มี motion blur แต่มีหน่วงครับ ตอนเราหันมันไม่ได้หันทันทีมันจะมีหน่วงๆย้วยๆนิดนึง โอเคครับ สถานที่ทำงานอยู่ โอ้โห เดี๋ยวสักครู่นะทุกคน โอเค ผมปรับเมาส์ก่อน <laughs> โอ้ใช้ได้อยู่ โอ้ย วิ่งวิ่งแล้ว บอกว่าเลยกลางเมืองไปนิดหน่อย โอ้โห วู้เจ๋งอะ่ะ เอ้ยเอาจริงๆบรรยากาศมันก็ดีนะ ผมเดินเลี่ยงคนเมาก่อน ในมือมันถือขวดอย่างเงี้ย ฉันรู้สึกดี <laughs> ถือกระป๋องไว้ เอ้ยเดี๋ยวแปลว่าถ้าผมเดินเข้าใกล้ผมก็จะได้ยินเสียงทุกคนสิ อะไร อะไร บ้าเอ้ย เงียบปากไป อะไรอ่ะ เป็นเหมือนคนหนุ่มกับคนแก่เถียงกันครับ มันไม่ได้วิ่งในทันทีนะ ผมต้องกดชิปค้างไว้สักครู่หนึ่งก่อน โอ้ยพวก โอ้โห ดื่มกันหนักจริง โอ้ สวัสดีครับ คือพี่มีผมเหมือนไม่มีเลย <laughs> ทำไมมันเห็นทะลุหัวอย่างนั้นน่ะ นั่นผมหรืออะไรอะผู้กัน <laughs> นี่คือร้านสะดวกซื้อที่ฉันจะมาทำงานพาร์ทไทม์ฉันจะต้องไปคุยกับผู้จัดการก่อนนะ ก็คือไป say hello ฮะ say hi ผู้จัดการ ไม่ใช่เซเว่นแต่เป็น8 <laughs> โอ้ยโย วูดัง สวัสดีครับ โอ้ผู้จัดการ กล้ามแน่นมาเลย โอ้เธอนั่นเองฉันกำลังหาคนมาทำงานเหมือนกับเธออยู่พอดี ครับผมจะทำให้ดีที่สุด ตอนนี้ยังไม่มีลูกค้ามานะ นายสามารถเดินสำรวจรอบๆได้เลยก่อนที่นายจะเริ่มทำงานถ้านายพร้อม นายก็ประจำตำแหน่งได้เลย โอ้ ชิลจังเลย ผมสามารถเดินสำรวจได้ใช่ไหม ไอ้ที่ญี่ปุ่นเขา มีเครื่องถ่ายเอกสารให้บริการในร้านสะดวกซื้อด้วยเหรอผมเพิ่งรู้เนี่ย ว้าวเจ๋ง เอ้ยแฮโปร258 เยน ลดราคาแล้วใช่ไหมเพราะเห็นป้ายตัวเล็กด้านล่างเล็กๆ เอ้ยของเราขายถูกนะของส่วนใหญ่เราลดราคาเกือบหมดเลยมีตุ๊กตาด้วย ห้ามถ่ายรูปในร้าน นิตยสารครับ แมวนิตยสารแมว นี่อะไรตู้กดเงินเหรอครับ ATM ด้านในร้านเลยเหรอ ของในไทยเราตู้ ATM เราจะอยู่นอกร้านเนาะ แต่นี่อยู่ในร้านเลย โอ้ส้วมเหลี่ยมฮะ กระจกไม่มีรู้สึกแย่จัง ไม่มีที่ฉีดตูดด้วยเขาใช้เป็นทิชชู่เอา โอเค โซนอะไรอะ โซนพวกครีมพวกอะไรทางนู้นส่วนทางนี้ก็น่าจะเป็น ของชง พวกแยมพวกกระปุกอะไรพวกนี้ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นพวกคุกกี้แครกเกอร์ขนม หมากฝรั่งด้วย แล้วก็ทางนี้เป็นพวกขนมซองครับ ส่วนนี้เป็นตู้น้ำ ก็ถือว่าคลาสสิกนะสำหรับร้าน สะดวกซื้อพวกนี้ด้านหลังร้านเราไปได้ไหมอ่ะเฮ้ยไปได้เหรอ อ๋อแต่ก็ไม่มีอะไรเนาะสต็อกไม่ค่อยมี โอเค ถ้าไม่มีอะไรเราก็สามารถเข้าไปได้เลย มีโอเด้งด้วย มายืนตรงนี้ได้เลยถ้าเธอต้องการพี่จะถ้าเธอพร้อมแล้วนะ สวัสดีครับสวัสดีฮะ เธอคงจะเป็นพนักงานใหม่สินะ ครับใช่ฮะ ฉันทำงานวันนี้เสร็จแล้วอ่ะ แล้วก็แต่ก็นะ ยินดีที่ได้เจอ โอเคฮะครับผมยินดีที่ได้พบครับ นี่นะ นี่ก็คงจะเป็นงานง่ายๆแต่ก็ถึงอย่างนั้นก็ขอให้โชคดีนะ ผมก็คิดว่างั้นครับ แต่ทำไมพี่มาอยู่อะไรในเนี้ยฮะโอ้มีตู้ใส่ด้วย โอเคเราต้องเริ่มงานครับหัวหน้า โอ้ย <laughs> ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักนะ นี่นะ ผู้จัดการบอกว่าโอเคฝันดีแล้วเราอิปสึครับชื่อเรา ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักครับ โอเคฉันจะให้นายทำงานที่แคชเชียร์นะฉันมีธุระด่วนที่ฉันจะต้องไปทำอ่ะนะโทษทีแล้วกันนายจะต้องดูแลที่นี่คนเดียวน่ะ เฮ้ เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับนี่เพิ่งทำงานวันแรกของผมเองผมต้องดูแลทั้งหมดแล้วเหรอ ไม่ต้องห่วงนะนี่เป็นงานง่ายๆธรรมดาธรรมดาฉันจะแนะนำนายผ่านทางโทรศัพท์นะอย่าไปซีเรียสมากล่ะอย่าไปคิดมากโอเคงั้นช่วยดูแลทุกอย่างด้วยนะ เอา หัวหน้า หัวหน้า หัวหน้าจะไปงี้เลยเหรอหัวหน้า เฮ้ย I must protect it ฉันจะต้อง ไปดูแลสิ่งนั้น หัวหน้าจะไปดูแลอะไรวะ แอบตามไปไหม แอบตามไปไหม ตามไปได้ไหม หัวหน้าครับ หัวหน้าจะไปดูแลใครครับ protect ปกป้องใครฮะ ให้ตายเถอะ โอ้ โทรศัพท์ อ๋ออยู่ที่ตัวเราเหรอ เอ้ยได้ยินฉันไหม ขั้นแรกถือเครื่องสแกนอยู่ในมือซะเมื่อลูกค้าเอาของเข้ามาให้เอาเครื่องสแกนน่ะไปสแกนง่ายใช่ไหมล่ะ อ๋อ เลขหนึ่งโอเค กดที่ซ้ายเพื่อสแกน สแกนทำไมมันไม่เหมือนสแกนเหมือนเอาไปชกหน้าใครสักคนหนึ่งมี Wi-Fi ด้วยแฮะ เอ๊ ต่อยแม่ง เอโอเคครับ โอ้ลูกค้ามาแล้วสวัสดีครับคุณลูกค้าผมพร้อมมากผมพร้อมสแกนมาก <laughs> ทำไมถ้าหยิบของมาต้องเฮ้ยชุ ครับ เอ๊ะทำไมกระดิ่งมันต้องดังฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ อะไรพี่ พี่ยกมือขึ้นมาหน่อย โอเคสแกน โอ้ยดูแลผมด้วย ครับผมขอบคุณครับ เอ้ยไลค์ 1,000ทำงานได้ดีมากหัวหน้าอยู่ไหนอ่ะหัวหน้ามองผมจากตรงไหนอ่ะ หัวหน้ารู้ได้ไงอ่ะ เขาเพิ่งออกไปเมื่อกี้เองอ่ะถ้านายทำงานคิดเงินให้ร้านนายก็จะร้านก็จะได้เรทคะแนนที่ดีอ๋อไอ้ทางขวาใช่ไหมบนขวาฮะ เดี๋ยว my stalking หัวหน้าบอกว่าฉันกำลัง stalk คือกำลังติดตามคือหัวหน้าแอบเป็น stalker แล้ว เฮ้ยนีน่า ไงไอ้รุ่นพี่ที่ทำงานเราผู้หญิงอะที่ออกไปก่อนแล้วหัวหน้าไปตามอะแปลว่า เชื่อ my stalking แปลว่าหัวหน้าไม่แอบ stalk ไอ้เหี้ย stalk พนักงานตัวเองเชื่อน่ากลัวว่ะ เอา ฉันหมายถึง การติดตามการทำงานน่ะมันเป็นไปได้ด้วยดี เชี่ยแม่งไงแล้ว หัวหน้าแม่งเป็น stalker และติดตามรุ่นพี่นีน่าไปเอาละตอนนี้นายก็เตรียมตัวรับมือกับลูกค้าที่ชอบทำตัวมีปัญหานะเตรียมอาวุธและจัดการพวกมันซะ ครับ หมายเลข2ใช่ไหมฮะ โอ้โหแฉลงไอ้เหี้ยแฉลงเลยเหรอโอ้โห โอ้ไหน แล้วผมจะเจอลูกค้าที่มีปัญหาได้ยังไงฮะ นั่นใช่ไหม แล้วเขาจะมีปัญหายังไง เอ๊ะ อ๋อโอเคยังเข้ามา เนี่ยระวังนะพี่โอ้เชี่ยวโอ้โหเป็น ทีมเด็กแว้น โอ้โห ไม่ใช่จุดดูดบุหรี่ มาสูบในร้าน นายต้องการอยากจะสู้อย่างนั้นเหรอไม่เกี่ยงพี่ แม่งหาเรื่องกับคนที่มีแฉลงอยู่ในมือ นายทำงานได้ดีมาก ครับถ้านายจัดการลูกค้าที่ชอบทำตัวมีปัญหานายเรตติ้งร้านก็จะได้เพิ่มขึ้นด้วยลูกค้าทุกคนน่ะไม่ได้เป็นอะไรอ่ะไม่ได้เป็นคนดีหรือแบบไม่ได้เป็นพระเจ้าเสมอไป เพราะฉะนั้น ซัดพวกมันซะถ้ามันทำตัวมีปัญหาฉันเสร็จงานฉันแล้วฉันเบื่อมากเลยตอนเนี้ย ฉันว่าจะไปหาอะไรดื่มอ่ะไอเดี๋ยวหัวหน้าแค่จะฝากผมไม่ใช่เหรอแล้วทำไมจู่ๆแม่งโยนงานเงี้ย เฮ้ยล้อเล่นนะฉันจะต้องไปธุระนะเพราะว่า ต่อไปนี้ใช้ทักษะ store scan เหรอครับสแกนของร้านค้าเพื่อค้นหาความเคลื่อนไหวของลูกค้าที่ก่อปัญหาใช่ไหม อ๋อมันมีคนซ่อนอยู่ด้วยเหรอเอาแล้วไงแม่งไม่ได้มีแค่ปัญหาอยู่ตรงนี้อะไรนะนายใช้ไม่เป็นอย่างนั้นเหรอนั่นเป็นทักษะที่จำเป็นสำหรับพนักงานร้านสะดวกซื้อเลยนะ เดี๋ยวเอาพนักงานร้านสะดวกซื้อแม่งมี skill เหรอโอ้ตัวอา อ๋อ unwanted gifts คือเอาสแกนครับสแกนใครก็ตามที่แบบ เพ่งเล็งไว้แล้วว่าจะมาเป็นคนไม่ดีฮะ เนี่ยมาละ พี่ พี่ครับ no smoking ครับผม แม่งเอ้ย ดูเหมือนว่านายจะเป็นระดับ master แล้วนะใช้อย่างเชี่ยวชาญเรียบร้อย ตอนนี้นายเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อแบบเต็มตัวแล้วนะงั้นก็เริ่มงานได้เลยมั้งโอเค อะไรกันครับเนี่ย มี skill ด้วยแถมลูกค้าหนึ่งคนเข้ามาดีอีกสองคนแม่งแย่หมดเลยและแถมหัวหน้าแม่งเป็น stalker ไปตามรุ่นพี่นีน่าไปละโทรหาตำรวจไหมขนาดนี้แล้วอะหลักฐานอยู่ในการโทรแล้วทำงาน15นาทีเหรอ30นาที60นาทีลองสัก15นาทีดูครับปะทำงานจนกว่าจะหมดวัน ไหน ก็มาดิ พนักงานดีเด่นเพนกวิน What ผมจะต้องแบบกดตัว R ไว้เผื่อสอดส่องว่ามีลูกค้ามาไหม นั่นไง ว่าแล้วมันเหลืองๆแปลกๆโอ้โห นี่มันโคตรหนักเลยหนักตรงไหนวะ ตีไข่เลย นี่ อย่านะ โหลูกค้าอะไรเพียบเลยเนี่ย สวัสดีครับคุณลูกค้า สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณลูกค้ารับอะไรดีครับ คุณยายเป็นไรฮะ คุณยายเป็นอะไรเปล่าครับ สแกนโอเคมีคนก่อกวนนะ สักครู่นะครับคุณลูกค้า เอ้าอะไรอะ ทำอะไร มาดูอะไร ไม่เกี่ยวหรอกแค่หมั่นไส้ <laughs> ไม่ใช่คนไม่ดีหรอกแต่แบบเขาก็ยังไม่ทำอะไรอะแต่คือมันหมั่นไส้อะโทษทีทุกคน ไหนวะ นี่ใช่ไหมไม่ใช่เหรอใครวะ ใครมาทำโอ้โห กิน ในร้านได้ยังไง แล้วพี่ทำอะไรอ่ะ หยิบใส่ กระเป๋าตัวเองทำไม ของซื้อของขาย ไอ้นี่เดินแปลกๆ ไอ้นี่เดินแปลกๆมุกหวดก่อนเลย จะได้ไม่มีปัญหาทีหลัง แม่งเอ้ย มีแต่อะไรแปลกๆ ใคร โอ้โห ลานจอดรถไม่ใช่ที่มาออกกำลังกาย แม่งเอ้ย กูขอคนปกติสักทีหนึ่งโอ้โหท่าเดิน ใครทำอะไร ไหนวะ ไป มันฉันรู้สึกเหมือนอยู่บ้านถ้าอยู่ตรงมุมไม่ใช่มุมตรงนี้ ใครมาจุดพลุวะ โอ้โห ไม่ได้เปิดให้มาทำร้านขายตรงนี้ แล้วนี่มาจุดพลุอะไรกลางเมืองเนี่ย ยังมีคนอีกไหนอุ๊บนั่นไง โอ้โห กูเพิ่งเดินสวนมันเข้าไปแล้ว มันไม่ใช่ที่ออกกำลังกาย ขอโทษครับคุณลูกค้าปัญหาเยอะเกินไปนิดหน่อยครับโทษทีฮะ เอ๊ะ จ่ายตังก่อนค่อยกิน แม่งเอ้ย คอจะแตก ยังอีกมีก็ใครวะ ใคร ทำเหี้ยอะไรอยู่นั่น จะปลูกบรอกโคลี่บนจักรยานคนอื่นไม่ได้ ใครอีก ใครมีปัญหาอีก แล้วใครไปอยู่ด้านหลังร้านอ่ะ แป๊บนะครับคุณลูกค้า เพ้นอะไร I love you I rooting for you เชี่ยอะไรวันนี้ ไม่มีคนปกติมีมาอีกแล้วไหน กินของในร้านไม่ได้ครับเอ้าแม่งโดนคู่ไปแล้ว โอเคครับโอ้ย แม่งเอ้ยคุณลูกค้าครับเร็วๆครับพี่โซโลครับเร็วๆ เอ้ยอย่าทำของตกดี ครับผมมองคุณอยู่ครับแล้วก็ห้ามถ่ายรูปในร้านครับพี่ นี่เนี่ย ถ่ายรูปในร้านทำ อะไร แล้วก็พี่ครับ ทำของตกไม่ดีนะครับ จ่ายตังค์ให้มันดีๆโอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย เป็นอะไร ทุบ แม่งเอ้ยจ่ายค่าเสียหายมาด้วย ไอ้เฮียนี่มาไม่ดีแน่ๆตีก่อนเลย แม่งเอ้ยหมันไส้ สี่คนแน่ ไอ้นี้ก็แอบกินในร้าน ของในร้านไม่ได้มีไว้ให้กินอ๋อไม่ใช่กินก่อนจ่ายก่อนกิน <laughs> ไอ้พวกชี้นี่ <laughs> กินได้แต่จ่ายด้วย ไม่ใช่ที่นอน อีกแล้ว อุ้ย3 คนเลย ใครวะ ไม่ใช่ที่เต้น ตีเข้าดากแม่ง แล้วแบบ ไม่ใช่บ้านคุณครับ โอ้ย ไม่ทำงานแล้วไม่หาตังค์แล้วทุบอย่างเดียว มาทำอะไรตรงร้านคนอื่น ไม่ต้องมายืน แม่งเอ้ย มาเล่นอะไรในห้องน้ำ คนอื่นเขาก็จะต้องมีคนเข้าเหมือนกัน ครับผมโทษทีฮะสักครู่นะครับ พอดีปัญหามันเยอะครับ Yeah yeah boy ทว่า แม่งเอ้ย ครับผมแฮรูปหัวใจ สวัสดีครับ โอเคครับ อุ้ยเชี่ยเอ้ย มาเป็นสตันแมนอะไรที่ร้านกู กระจกแตกหมด แล้ว ไม่ใช่โรงเย็น เดี๋ยวนะ มาสูบอะไรอยู่ในนี้ แป๊บหนึ่งนะคุณ ผมเห็น ห้องพักพนักงาน มาขโมยตู้เซฟหรือไง สวัสดีครับ คุณยาย แน่แน่แน่ได้ยินเสียงถ่ายรูป ห้ามถ่ายรูปในร้านค้า ไอ้นี้ก็ใส่ชุดพนักงาน เนียนเลย ไม่ต้องมาบอกยูก็อตมีฉันเป็นแค่คนเดียวที่มาทำงานแล้วก็ห้ามสูบบุหรี่ อะไรวะหุ่นยนต์ อีกคนหนึ่งอยู่ไหนอะ รำคาญ เดี๋ยวนะ อ๋อ ตู้แช่ไม่ใช่โรงเย็น ครับผมคุณลูกค้าครับสวัสดีครับ อุ้ยเฮีย ฉันคือซูเปอร์ฮีโร่ ฉันจะมาปราบเหล่าร้ายเพื่อช่วยนาย แต่ตอนนี้ เนี่ยเหล่าร้ายตรงเนี้ยคุณไม่ทำอะไรเลยและแถมคุณสร้างความรำคาญให้ร้านค้า ให้ตายเหอะ ใครวะ ใครทำตัวมีปัญหาอีกวะ อ๋อมึงนี่เอง ยัง ไม่ใช่กระจกมาส่องไอ้เปรต เฮ้ยออกมา โอ้ยเฮีย ไม่งเอ้ยตีไม่โดนตอนแรกเพราะว่าตัวมันใหญ่แค่เหมือนฟองน้ำอะฮะระยะมันไม่ใช่ ถือค้อนมาทำไม แล้วนี่ ทำไมค่อยๆมาใส่ชุดดีๆมา แม่งเอ้ยจะทำตัวเป็นผีทำไมล่ะแล้วนี่ก็ที่แช่โอ ที่ต้มโอเด้งไม่ใช่ที่มาแช่ตัว มีไหม ไหนใครมีปัญหาอีก ผมว่ามี ไอ้ ไม่ต้อง ร้านประตูมันอยู่ด้านหน้า ทำอะไรแบกอะไรมา แน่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  ไม่ใช่ที่ของคุณ ครับผมโอเคครับ วางให้มันดีๆหน่อยนะครับคราวหลังน่ะ อะไรอะ ปลาอะไรใส่ตรงร้าน มีอะไรอีกตรงอีกตรงไหนครับ ตรงไหนฮะ คุณลูกค้าครับอ๋อฝั่งนี้เหรอฮะโอเคครับ ทำอะไรอะ ถ้าโพสโจโจ้อะ ครับพี่ ขอบคุณครับ เท่จริงครับพี่ทำอะไรทำอะไร ทำอะไรหลังร้านไม่ใช่พื้นที่สาธารณะ ไอ้เปรต โอเคครับอ๋ออีกหนึ่งชิ้นอยู่ไหนครับเนี่ย อุ้ยเล่นเปียโน สบายสบายอะคุณ ปล่อยให้พี่เขาเล่นเปียโนไปเถอะ มาพ่นอะไรหลังร้านมาพ่นอะไรหลังร้านในเปรต สวัสดีครับคุณตาอุ้ย พี่พนักงานดีเด่นสวัสดีครับพี่ มากายบริหารอะไรตรงนี้ ขอบคุณครับพี่เพลงเพราะมากเลยฮะ เขาไม่ได้มาป่วนนะสำหรับผม อีกหนึ่งคนโอเคผมเจอละ มันนอนอยู่หลังร้านตั้งนานละ นอนทำอะไรครับพี่ สวัสดีครับ หมั่นไส้อ้าวใช่เหรอ ใช่ด้วยเหรอ อ๋อเนี่ยเฮ้ย เอ้ยทำไมร้านกระจกแตกอะเกิดอะไรขึ้น เชื่ออะไรวะ คุณ ตาทำของแตก สักครู่ครับ ผมต้อง พนักงานปลอม ครับ เดี๋ยว ไม่ใช่ที่แช่ แล้วก็พี่ครับ อ๋อนี่พนักงานดีเด่นโอเคไม่ต้องทำอะไรโอ้โหเชี่ยมันวิ่งอะไร ออกกำลังกายอะไรครับคุณยาย แม่งเอ้ย มันวิ่งทางนู้นนะทุกคนเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อีกคนหนึ่ง วิ่งอะไร อย่าปิดบังหน้าตาตอนเข้าร้าน ไอ้นี่ก็มากับคุณยายเมื่อกี้เลยใบทั้งคู่เลย ย่องอะไรล่ะ ร้านอยู่ทางนี้ แม่งเอ้ยเป้าหมายชัดเจนดีนี่ เข้ามาทำไม กูว่าแล้ว ย่องย่อง ย่องอะไร มีใครอีกไหม ไอ้เฮียนี้มันไม่ใช่ร้านสะดวกซื้อแล้ว หยิบของเข้ากระเป๋า พื้นที่พนักงาน ครับผม ถ่ายรูปทำไม โอ้ยคอกูจะแตกมีแต่ตัวเฮียอะไรกันเนี่ย โอ้โทษทีนะที่ต้องปล่อยให้นายดูแลคนเดียวน่ะฉันรู้ว่ามันเป็นวันที่ยากลำบาก <coughs> ตัวดีนะทุกคนคอผมจะแตกจริงนะผมตะโกนหนักมากเลยเมื่อกี้มันเป็นเรื่องจริงที่นายต้องจัดการกับลูกค้าที่สร้างปัญหา แต่ถ้านายไม่ชอบก็คงไม่เป็นไรนะ นายสามารถจัดการพวกเขาได้แล้วก็อย่างน้อยดูแลตัวเองด้วย ครับ แต่ถึงอย่างนั้น คือว่าฉันกำลังจะไปพักเราะ เปล่าฉันหมายถึงไปทริปธุรกิจนะ นายสามารถดูแลร้าน ประมาณ1 เดือนให้ฉันได้ไหมไอ้เช่นนี้แม่งจะแอบตามนั้นไปแน่ๆเลยฉันหวังว่าจะฝากนายได้นะพนักงานชั่วคราว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้ปัญหาสังคม ระเบิดร้านทิ้งมันเลย แม่งอะไรกันเนี่ยโอเค ผมลาออก <laughs> yes ร้านแม่งไม่น่าทำจริงอ่ะ ไม่ได้ขายของอ่ะมีแต่ทุบอ่ะไอ้เหี้ยร้านไม่ได้ทำอะไรเลยคุณ มีแต่ให้ไปทุบหัวคนน่ะ เหี้ยเพลงน่ารักดีอ่ะ โอเคครับก็จบกันแล้วครับกับ I am Part Time Worker เกมจริงๆนะเกมมันมี15นาที30นาที60นาทีเนี่ยไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ครับมันแค่เพิ่มเวลาให้นานขึ้นเผื่อเราจะเจอ ไอ้คนก่อกวนที่มันมากขึ้นเฉยๆเนื้อเรื่องก็แค่15นาทีก็จบก็ได้ครับ โอเคครับถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับผมว่าผมตะโกนจนเกินเสียงตัวเองไปเยอะเลยครั้งเนี้ย <laughs> โอเคครับไว้เจอกันในเกมหน้าไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรอย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้รับแจ้งเตือนด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เอ้ยกอ